เส้นทางลัดสุขุมวิท สามสิบเก้า ครับ วันนี้เราจะพามาเพื่อนๆมาเรียนรู้เส้นทางลัด ซอยสุขุมวิทสามสิบเก้า อ่าเพื่อไปออกถนนเพชรบุรีนะครับผม ก็ซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าเนี่ยครับสามารถออกได้ อ่าออกได้ สามสี่ ซอยครับ ออกซอยอ่าไปอโศกก็ได้ ไปอโศกไปเพชรบุรี แล้วก็ออกไปซอยสุขุมวิทสามสิบเอ็ดก็ได้ สามารถ วิ่งทะลุได้หลายซอย ก็เดี๋ยวจะพาไปดูเส้นทางวันนี้ก็ พาไปดูเส้นทางที่จะออกไปสุขุมวิทไป ถนนเพชรบุรีครับผม ก็ ตอนนี้กำลัง วิ่งอยู่ในซอยสุขุมวิทสามสิบเก้านะครับ ช่วง กลางวันซอยนี้ก็ ยังไม่ค่อยติดครับแต่ถ้าเป็นช่วงเย็นนี่ก็ติดน่าดูเหมือนกัน ซอยไม่ได้เล็กครับซอยก็กว้างวิ่งสบายๆครับ แล้วก็จะมีป้ายบอกเส้นทางตลอด ว่าไปไหนมาไหนแต่ก็ต้องสังเกตดีๆครับเพราะว่าป้ายก็ บางคนถ้าขับรถเร็วๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ซอยนี้ซอยด้านขวามือเนี่ยครับซอยพร้อมมิตรเนี่ย ก็สามารถที่จะออกไปออกซอยสุขุมวิท สี่สิบห้าแล้วก็ซอยสุขุมวิทสี่สิบเจ็ดแล้วก็ห้าหนึ่งได้นะครับผม ก็ทะลุได้หลายซอยเหมือนกันครับซอยนี้ แล้วก็ไปทาง โรงพยาบาลพร้อมมิตรได้ด้วยครับ โอเคครับเราก็ เดินทางต่อ ซอยซ้ายมือเนี่ยครับซอยพร้อมใจ ก็สามารถที่จะไปทะลุเข้าห้าง เอ็มโคเทียได้อีกทางหนึ่งนะครับผม คือถ้าออกซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าถ้าเราจะเข้าไปที่ห้างเอ็มโคเทียเนี่ยครับเราต้องไปกลับรถ ต้องไปกลับรถตรง เลยซอยสุขุมวิทยี่สิบหกไปหน่อยแต่ถ้าเข้าซอยพร้อมใจเนี่ยครับก็สามารถเลี้ยวเข้าห้างเอ็มโคเทียได้เลย สำหรับซอยนี้ก็ ถ้าวิ่ง ส่วนมากถ้าเป็นคนที่ขับให้นายญี่ปุ่นก็ จะคุ้นเคยดีเพราะว่าจะมีห้างญี่ปุ่น ห้างฟูจินะครับอยู่ที่ตรง แถวแถวช่วง ช่วงตรงระหว่างซอย ฝั่งนู้นนะครับผม อันนี้ก็ บังคับเลี้ยวซ้ายนะครับคือตรงไปไม่ได้เพราะว่าเป็นเดินรถทางเดียว พูดง่ายๆว่าซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าถ้าออกมาจากเพชรบุรีก็ต้องมาจากทางฝั่งนี้ครับ ก็เป็นเดินรถทางเดียวเนาะเราไม่สามารถตรงไปได้ วิ่งเป็นคล้ายๆวงกลมอะครับ อันนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะสามารถไปซอยสุขุมวิทสามสิบสาม หรือว่าสุขุมวิทสามสิบเอ็ดครับ แต่เราตรงไปครับผมเพื่อจะไปออกเพชรบุรี สุขุมวิทก็เลี้ยวซ้ายเพชรบุรีเลี้ยวขวานะครับผม แต่ผมวิ่งทางโน้นดีกว่าเพราะตรงนี้มันทางมันเล็กครับจริงๆถ้าตัดต่อทางนี้ก็ ก็จะใกล้กว่า แต่ว่าซอยมันแคบครับ ไปทางตรงเลยดีกว่า เพื่อนๆไปเรียนรู้เส้นทางด้วยครับ พอถึงช่วงตรงนี้ให้ลองเพื่อนๆสังเกตดีนะครับผมมันจะเป็นคล้ายๆสามแยก คือแต่มันก็จะมีป้ายบอกแหละครับแต่บางทีถ้าเราขับเร็วบางทีอาจจะมองไม่เห็น คือถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยครับเลี้ยวซ้ายก็จะสามารถวิ่งเข้าไปอโศก วิ่งเข้าไปอโศกแล้วก็ไปซอยสุขุมวิทยี่สิบห้าได้ครับ แต่ว่าเราต้องตรงไปนะครับถ้าเพชรบุรีต้องตรงไปอ่าถ้าไปอโศกนี่คือเลี้ยวซ้ายนะ เราไปเพชรบุรีนี่ตรงไปครับผม ช่วงนี้ก็จะมีป้ายแต่ว่ามองอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันก็จะคู่ขนานกับซอยเมื่อกี้แหละครับที่ที่ที่เลี้ยวขวาไป แต่ว่าผมไม่ได้เลี้ยวขวาเพราะว่าเพราะว่าซอยมันแคบและรถเรามันคันใหญ่ ให้บอกทางเรื่อยๆครับตรงนี้ แต่ว่าคือซอยเนี่ยครับคือถ้าวิ่งตามทางไปเรื่อยๆก็สามารถที่จะไปออกได้ คือถ้าเพื่อนไม่วิ่งตาม ทางปกติครับคือถ้าวิ่งเข้าซอยไปก็จะเป็น ซอยตันนะครับคือไปไหนไม่ได้ แต่ก็สังเกตไม่ยากครับคือมันจะมีป้ายบอกตลอดเส้นทางแล้วนี้ครับวนไปก็จะมาออกซอย สุขุมวิทสามสิบเก้าเหมือนเดิม ก็จะมีป้ายบอกทางไปเรื่อยครับออกถนนเพชรบุรี ซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าแล้วนะครับ ตรงนี้แหละครับที่ว่าเป็นทางเชื่อมอที่ว่าจุดระหว่างช่วงชนกัน คือถ้าออกมาจากเส้นเพชรบุรีก็ต้องอเลี้ยวซ้ายไปฝั่งโน้นครับเพราะว่าเป็นเดินรถทางเดียว ก็จะไปโผล่ตรงเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเป็นเดินรถทางเดียวครับอันนี้ก็คือห้างฟูจิของญี่ปุ่นนะครับ ส่วนเราก็เลี้ยวซ้าย เพื่อออกถนนเพชรบุรีครับผม ถ้าใครมาทางถนนเพชรบุรีครับวิ่งตรงเข้ามาเลย เข้าซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าเนี่ยครับคุณจะโดนบังคับให้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายตรงไปแล้วก็จะไปโผล่ ตรงทางเชื่อมที่ออกมาจากซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าที่มาจากห้างเอ็มโพเทีย ก็คือตรงที่มันห้ามตรงมานั่นแหละครับมาโผล่กันตรงเมื่อกี้ คือมาบรรจบกันเป็นคล้ายๆวงกลม ตอนนี้ก็ใกล้จะออกปากซอย เพชรบุรีแล้วครับ ออกถนนเพชรบุรีนะครับไม่ใช่ออกปากซอย <laughs> มันก็คือซอยสุขุมวิทสามสิบเก้าครับเส้นนี้ นี่ก็ผมกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ ศูนย์รถไทยยานยนต์ตรงพระรามเก้าครับ พอใช้เส้นนี้ก็วิ่งแป๊บเดียวก็น่าจะถึงละเพราะว่าอยู่แถว พระรามเก้าก็ใกล้ๆนี่ โอเคครับผมนี่ก็ถึงถนนเพชรบุรีแล้ว